ใครเนาะลุงรวย เลิฟเลิฟสองครับผม ครับครับ สวัสดีเช่นกัน คุณพรไพศาล ขอบคุณมากมาก ที่มาเป็นกำลังใจให้กับลุงรวย ลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจ เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจ คุณพรไพศาล ขออนุญาตให้ไปแจนะครับ อืม ขออนุญาตให้ไปแจก่อน ลุงรวยสวัสดีครับใครน้อนี่ มองไม่ค่อยเห็น มาด้วยใจ <laughs> มาด้วยใจนี่เคยมาแล้วเนาะ ครับผมขอบคุณขอบใจ มาด้วยใจ แล้วใส่ก็อนุญาตใส่ไปใจให้คุณสุพรไพศาลซะก่อน ครับผม ขอบคุณขอบใจพี่ๆน้องๆที่มาเป็นกำลังใจ วันนี้ไปเจ <laughs> ของ ของมาด้วยใจมีแล้ว พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มครับ จากมาด้วยใจ พี่หนุ่มพรไพศาล มาด้วยใจก็ทักทาย ครับลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับลุงรวย ลุงรวยก็ขอขอบคุณมากๆ